ครับจากบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้มาติดตั้งระบบเสียงตามสายออดโรงงานนะฮะ ทีมงานไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นตรงนี้ติดลำโพง horn ตัวเอกนะครับ30 วัตต์ลายในตัวนะครับ built-in line นะครับ ตอนนี้ช่างไอด้ากำลังจำสายอยู่นะครับ เดินสายเสร็จแล้วนะ ก็ติด horn 4ตัวนะครับตรงนี้โรงงาน ก็จะมีสังเกตว่าเราจะมีชุด safety นะครับ มีหมวก มีชุด safety มีหน้ากากนะครับ ใส่หน้ากากปฏิบัติขณะปฏิบัติงานอยู่นะฮะ มีหน้ากากอยู่ มีหมวก ชุด safety มีครบชุดนะฮะรองเท้า safety นะครับ ครบชุดนะฮะ สนใจผลงานบริษัทไอด้านะครับ อิเล็กทรอนิกส์ จำกัดนะครับ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ 0869752198 นะครับ ID Line Timer IDA นะครับ TIMER IDRA นะครับ เว็บไซต์นะครับ www.timeridra.com นะฮะ ก็จะมีในส่วน Facebook ก็ timeridra.com ระบบเสียงตามสายออดโรงงานนะครับ ออดโรงเรียนนะครับ ออดโรงงานนะครับ แล้วก็ใน YouTube ก็มีนะฮะ Channel YouTube มีนะครับ IDA Paging นะครับ IDA Page เสียงตามสายรับติดตั้งเสียงตามสายออดโรงงานประมาณนี้นะครับ จากทีมงานบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขอบคุณครับ